สวัสดีค่ะ โจโจ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะ แปรงฟันแบบแห้งนะคะแบบแห้งก็ใช้แปรงแล้วก็ใช้ยาสีฟันนิดหน่อยแบบนี้เลย ไม่ได้ใช้น้ำนะคะแล้วก็แปรงทุกคืนบนที่นอนเลยค่ะ นะแล้วแปรงแบบนี้มาตั้งแต่ฟันโจโจ้ ขึ้นตั้งแต่ซี่แรกเลยตอนเด็กๆก็จะไม่ค่อยจะยังไม่นอนแบบนี้นะช่วงแรกๆก็จะต้องเอาผ้าเช็ดตัวพันไว้ นะทีนี้พอจนทำบ่อยๆเข้าอ่ะเขาก็เลยรู้ว่าเขาต้องนอนแบบนี้นะคะทุกวัน ตอนก่อนหน้านี้ก็จะทำ ตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าถ้าทำได้เพราะว่าตอนเช้าต้องรีบไปโรงเรียนใช่ไหมคะแต่ว่าพอเขาโตสัก เริ่มแปรงฟันเองได้เนี่ยก็จะเฉพาะตอนกลางคืนแล้วแต่ถ้าตอนเช้ามีโอกาสก็จะ ทำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ซึ่ง พอเขาเริ่มแปรงฟันเองได้เนี่ยคุณแม่ก็จะแปรงอีกครั้งหนึ่ง แปรงให้อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ที่มาถ่ายวิดีโอเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ถ่ายไว้ลืมนะคะ ฟันเขาฟันน้ำนมกำลังจะหลุดแล้ว นะกำลังจะหลุด
เดี๋ยวขึ้นใหม่
เดี๋ยวฟันแท้ก็จะขึ้นใหม่วิธีการก็คืออย่างนี้น้อยเดียว นะคะ
ทำไมถึงต้องมี
พร้อมยัง
อ่านที่คิดเนี่ย
ก็จับเขานอนเนี่ยนอนแบบนี้นะถ้าเป็น น้องน้อยๆก็เอาผ้าเช็ดตัวมัดไว้อย่างนี้ ไม่กระดุกกระดิกแต่ตอนนี้รู้เรื่องแล้วเหมือนไปหาคุณหมอฟันเลยก็อ้าปาก นี่นะจับเอานิ้วอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย นะก็แปรงฟันแล้วแต่ คุณแม่คุณพ่อนะคะว่าจะเริ่มจากซี่ไหนเหมือนเราแปรงนี่แหละนะ แล้วก็เริ่ม ปัดออกมาอย่างนี้เลย 1 2 3 4
อะ ไร
6 7 8 9 10
อะไร
ช่วงนี้จะต้องเบามือหน่อยเพราะว่าฟันเขาจะหลุดนะคะฟันโจโจ้เนี่ยซี่นี้จะหลุด ประมาณ10 ครั้งโจโจ้ยังไม่มีฟันซี่ไหนหลุดเลยนะคะตอนนี้6 ขวบกว่านะ
เอ
เหรอ
ไอไอดีมาไอติมเก่งก็สั่นแล้วมันก็เจ็บออกมาเลย
จะมี จะมีฟันกรามนะคะผุแล้วก็อุดมา มีอยู่2ซี่2ตำแหน่งเพราะว่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณแม่งานยุ่งนะคะก็จะไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นะให้เขาแปรงเองก็จะฟันผุเลย นี่นะอันนี้คือวันนี้คือโจโจ้เขาแปรงมาแล้วนะคะ นี่นะนี่คือด้านนอกด้านนอกก็นะ ถ้าน้อง ถ้า อายุน้อยกว่านี้น้อยกว่า6 ขวบนะคะคุณแม่ก็ต้องเร่งมือหน่อยเพราะว่า จะอ้าปากนานไม่ได้นะ เนี่ย อ๋อตรงนี้จะโยกแล้วโยกเนี่ย
แล้วก็ขัด
โจโจ้จะมีฟันกรามข้างในขึ้นแล้วนะคะ
แล้วก็อันนั้น
แล้วทีนี้ถ้าแปรงแห้งทำยังไงนะคะก็ จะมีผ้าก๊อซ หรือทิชชู่ ซับนะจริงๆเป็นทิชชู่ก็ได้นะเป็นทิชชู่อะซับ
ไอ้ที่ไม่ฝัน
เว้ย แปรงข้างบน นะ
ไอ้ที่มีฝัน
มันก็เป็นข้างในเยอะๆหน่อยนะคะฟันกราม ก็เหมือนเราแปรงเนี่ยค่ะ ปัดขึ้นปัดลง
แค่อยากขัดอะไรมา พอแค่ขัดอย่างเงี้ยฟองเริ่มสึกเหมือนมันที่หน้าโจโจ้
พอมีฟอง เนี่ยจะใช้ผ้าก๊อซหรือว่า กระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะซับออกมาก่อน
กากเด็กก็ได้
มีไหม ทีนี้ก็แปรงลิ้นด้วยโจโจ้แลบลิ้นลูก แลบลิ้นครับอันนี้นะ พอเราทำชำนาญจะเร็วนะคะวันนี้จะช้ากว่าปกตินะ ทำให้ดูเนี่ยปกติจะ ก็ต้องรู้ใจกันระหว่างคุณแม่กับลูกนะ ก็วันนี้เราก็เช็ครีเช็คไปด้วย นะ แล้วก็พอเราแปรงเสร็จเราก็จะผ้าก๊อซเลยที่เป็นตารางแบบนี้นะคะขัด ตรงนี้จะเบานิดนึงเนาะ <laughs> ตรงนี้จะหลุด ฟันหน้าจะหลุดอย่างนี้เลยค่ะขัดอย่างนี้เลย ขัดอย่างนี้เลย ขัดเอาคราบ ที่มันติดอยู่นะคะ นะแล้วก็เช็ดยาสีฟันที่ยังหลงเหลืออยู่ด้วยนะคะ อ้าปาก เหมือนคุณหมอเลยเหมือนแม่หมอเลย เนี่ย นะคุณแม่ก็สังเกตนะ ข้างในนี่อย่างนี้เลยเหมือนคุณหมอเลย
เออ
ใช่ ขั้นตอนต่อไปค่ะ
เดี๋ยวหลุด
ไม่หลุดค่ะ ค่อยๆ
คนต้องเบาๆนะอันแรกอันสุดท้าย
ต้องเบา
เบามากเลยนะ
ๆค่ะ ปกติของ Oral B เนี่ยจะมีแบบที่เป็นมิ้นท์กับไม่มิ้นท์นะคะ ของที่จริงโจโจ้ใช้ได้ทั้งสองอย่าง แต่อันนี้เป็นแบบไม่มิ้นท์ มิ้นท์มันจะเหมือนแบบแสบๆหน่อยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันแค่เย็นๆ อันนี้เป็นไหมขัดฟันแบบนี้ ก็เหมือนขัดฟันเรานั่นแหละ แต่ว่าขัดฟันลูกแทนนะคะ ก็จะตำแหน่งไหนก่อนก็ได้ไม่มีปัญหา
เบานะ
ครับเบาๆอ่ะ
น้ำลาย
น้ำลายเหรอ
เป็นนิตาเลย
ซี่ในสุดนะคะ แต่คุณแม่ก็ต้องล้างมือก่อน ซี่ในสุดก็จะลำบากหน่อยนะคะ ขัดไปสองด้านนะคะ สองด้าน ทุเนี่ย อย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้ พี่โจ้ มาฝั่งนี้ แล้วก็โค้งไปอย่างนี้ นิดหน่อย นิดหน่อย ตอนนี้ติดโควิดด้วยก็เลยยังไม่ได้ไปหาคุณหมอนะคะ หมอฟัน ปกติโจโจ้จะไปหาหมอฟันทุก 6 เดือน นะซี่นี้ ทุกคน ซูมไหม ฟันจะหลุดนะลูก เมื่อย วันนี้โจโจ้จะเมื่อยหน่อยนะ เพราะว่าคุณแม่ทำงานเนี่ย สาธิตไปด้วย นะ บางทีจะมีเศษอาหารนะคะ ติดอยู่ เพราะว่าเขาแปรงฟันแล้ว แต่ว่าก็แปรงได้ยังไม่ทั่วถึง นะ จากข้อมูลก็ บอกว่าให้ทำแบบนี้ตั้งแต่ฟัน ขึ้นจนถึงประมาณ 7 ขวบเลย แต่ว่า เดี๋ยวคุณแม่คิดว่าจะ ทำไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าเป็นหนุ่มแล้วก็จะไม่ให้ทำอะเนาะ
หาเอง
จนทำเองได้อะนะ
เอาหอยด้วยนะ <laughs>
เป็นไงลูก
อร่อย คืออร่อย
<laughs> ถ้าทำทุกวันจะไม่ถึง10นาทีนะคะจะไม่ถึง9นาทีแบบวันนี้นะอันนี้รวมตั้งแต่ถ่ายวิดีโอมาก็จะประมาณ9นาทีกว่าแต่ว่า อันนี้คือค่อยๆทำให้ดูแต่ทุกวันจะทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วเลย นะ
มันได้กลิ่นสตรอเบอรี่และรสกล้วยอ่ะ ฮะ
เราจะอีกสักครั้งก็ได้หรือว่าแค่นี้พอเลยก็ได้นะคะ นะเช็คอีกทีก็ได้ว่า เนี่ยนี่ ตรงนี้นะทุกคน ซูมไหม เยอะ อ่ะโจยิ้มหวาน <laughs> เอาหน้ายิ้มฟัน ยิ้มโอเคมันสะอาดอย่างนี้เลยทุกวันเลย เดี๋ยวไปใกล้ๆดูฟันที่โยก หนาซี่หนาชี้ดิ นี่ตรงนี้
เคยหรือครับ
นี่นะเจ็บปะครับ เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บหรอ
ไม่เจ็บ โจจะรู้
ยังไง คุยกับกล้องคุยกับกล้อง
โจ ครับ ตอนที่โจจะรู้สึกว่าฟันจะยังอยู่หรือเปล่าแล้วโจก็จะเอาฟันข้างบนแตะหน่อย
อ๋อ
มันถึง จะได้รู้ไง
อ๋อ
แตะหน่อยมันก็จะรู้สึก มันลงไปในหลุมฟันอย่างเงี้ย
ครับอ่ะโอเค
พอจะ
บ๊ายบาย
ไม่รู้สึก